วันนี้เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันโทสมชายกาญจนมณีเป็นผู้แทนพระองค์เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์พระราชทานอันประกอบด้วยน้ำสรงพุ่มบัวและผ้าไตรไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช 2565 ณ พระอุโบสถวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยึดถือความกตัญญูกตเวทีเป็นธรรมะประจำพระราชหฤทัยดังที่พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ที่ทรงยึดถือปฏิบัติมาทุกยุคทุกสมัย ครั้นถึงเทศกาลสงกรานต์นอกจากจะทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระบรมราชบุพการีแล้วยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชสำนักผู้ใหญ่เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์ไปพระราชทานพระอนุวงศ์ผู้ใหญ่เป็นการแสดงพระราชกตัญญุตาธรรมตามโบราณราชประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ซึ่งในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์ไปพระราชทานแก่หม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีพลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสารสวัสดิวัฒน์และหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลในโอกาสนี้ด้วย